สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
การที่เราจะเจอใครสักคนหรือรักใครมันไม่ใช่เรื่องยากถ้าจะแค่คบเป็นแฟนแต่ถ้าเรามีความหวังที่สูงไปกว่านั้นแหละครับไม่อยากจะมาเล่นๆกับความสัมพันธ์อีกต่อไปเราควรที่จะเลือกสักนิดหนึ่งไม่ใช่ว่าเห็นใครก็เลือกคบๆแล้วหวังจะแต่งงานเลยแต่คุณควรศึกษาเขาสักนิดนะครับว่าเขาเหมาะสมหรือไม่ที่จะเป็นพ่อที่ดีของลูกคุณในอนาคตซึ่งวันนี้ Nakashima Mark Channel นะครับมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกันอีกแล้วส่วนจะมีข้อมูลอะไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับนาย เจอแล้วอย่าปล่อยให้หลุดมือ หก วิธีเลือกผู้ชายที่จะแก่ตายไปพร้อมกันนะครับ มาเริ่มกันที่ หนึ่ง กดดันแค่ไหนก็ไม่หวั่นบางครั้งการเลือกคู่ชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปนะครับไหนจะพ่อแม่ของเราไหนจะพ่อแม่ของเขากว่าจะผ่านแต่ละด่านมาได้ก็ต้องพยายามกันสักหน่อยแต่ถ้าเขาสามารถแสดงให้คุณเห็นว่าเขาจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้แสดงว่าเขาพร้อมที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับคุณแล้วนะครับ สอง จัดการกับทุกสิ่งอย่างได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินรู้จักเงินออมรู้จักใช้ไม่เป็นหนี้สินเกินตัวรวมถึงการจัดระเบียบกับชีวิตได้ดีไม่เป็นคนใช้แต่อารมณ์ของตนเป็นใหญ่แล้วถ้าเขาสามารถทำอะไรเป็นได้หลายๆอย่างทั้งซ่อมรถได้ปลูกต้นไม้เล่นดนตรีซ่อมคอมซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรก็ตามแต่นะครับยิ่งจะทำให้ชีวิตของคุณถูกแจ็คพอตเข้าไปใหญ่ สาม ให้ความสำคัญกับครอบครัววันเกิดพ่อหรือวันเกิดแม่ของเขาเขาจะต้องโทรไปอวยพรพาไปทานข้าวหรือแม้น้องชายของเขาตกงานเขาก็จะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่เขาจะให้ความสำคัญกับพ่อแม่และครอบครัวเป็นพิเศษนั่นถือเป็นสัญญาณที่ดีในการเป็นสามีและพ่อที่ดีของลูกคุณแล้วนะครับ สี่ ก่อนทำอะไรจะบอกเราเสมอรายงานตัวตลอดเวลาว่าจะทำอะไรก่อนจะตัดสินใจอะไรก็จะต้องมาถามความคิดเห็นของคุณไม่ใช่คิดเองเออเองทำอะไรเองคนเดียวคนที่คุณมีส่วนร่วมกับทุกอย่างนั่นแหละคือคนที่ใส่ใจคุณนะครับ ห้า ทำอะไรพิเศษให้คุณเสมอในวันสำคัญไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวันครบรอบหรือวันแต่งงานวันความรักอะไรก็ตามแต่นะครับเขาจะไม่ลืมที่จะมอบของขวัญให้กับคุณเสมอเขาจะหาอะไรพิเศษพิเศษมาทำให้คุณมีความสุขยังไงนะครับ หก รักในตัวตนของคุณไม่ว่าคุณจะใส่เสื้อผ้าแบบไหนสีอะไรแบรนด์ดังหรือไม่รองเท้าจะสูงกี่นิ้วหรือมีรสนิยมอย่างไรสวยเท่าผู้หญิงคนที่เดินผ่านไปเมื่อสักครู่หรือเปล่าเขาจะไม่ขอให้คุณเปลี่ยนไปในแบบที่เขาต้องการแต่เขาจะมองเห็นความสวยงามและรักในสิ่งที่คุณเป็นนะครับ มันอาจจะยากไปสักหน่อยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเจอแล้วรับรองเลยว่าคุณจะต้องเป็นคุณจะต้องเป็นคนที่ผู้หญิงหลายๆคนอิจฉาอย่างแน่นอนนะครับและถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรหรือมีวิธีเลือกผู้ชายแบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ